ผู้เล่นท่านไหนที่กำลังมองหาเพื่อนที่เล่นเกมด้วยกันนะครับผมกลุ่มเรามีเพจ Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับชื่อว่า Line Gundam War Tactical Group ที เอช นะครับก็สามารถเข้ามาหาในนี้ได้นะครับผมและสำหรับผู้เล่นท่านไหนที่กำลังมองหากลุ่มส่งสายฟ้านะเราก็มีให้นะครับขอเพียงแค่แอดมาเท่านั้นคุณจะได้เจอเพื่อนเยอะแยะเลยนะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงตู้กาชาของ Co-op Unit ตัวใหม่นะครับจากซีรีส์ของ Vitory Gundam นั่นเองนะมาเรามาดูกันนะครับผมในตู้นี้ก็จะมีการชูโรงนะครับผมก็จะเป็น Mobile Suit สาย support นะครับผมเออกัน อี แซด นะแล้วก็กัน Buster นั่นเองนะครับซึ่งสองตัวนี้เป็นตัวต้นแบบนะครับต้นแบบของ Victory นั่นเองนะอ่ะก็เป็นรุ่นผลิตจำนวนมากนะครับตามนี้เลยนะ ต่อมาเรามาดูข่าวสารกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะเริ่มแรกเลยนะครับผมสิ่งที่เขาบอกมาก็คือว่าตู้นี้จะมี co-op ใหม่มาสองตัวนะครับก็จะเป็นอของ Vitory Gundam นั่นเองนะครับ co-op สายสนับสนุนแล้วก็ co-op ประเภทปกป้องนะครับอ่าประเภทป้องกันนั่นเองนะต่อมานะครับผมเขาบอกว่าจะมี co-op unit ตัวอื่นๆนะตัวเก่าๆกลับมาให้เราได้สะสมด้วยนะครับผมอ่าและก็ในตู้นี้นะครับจะมีโปรโมชั่นการกดทุกๆครั้งที่สามนะครับจะมีส่วนลดเหลืออยู่สี่สิบเม็ดด้วยกันนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับตรงนี้จะเป็นโปรโมชั่นของตู้นี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดแบบเป็นไทม์ไลน์เลยแล้วกันนะครับกดเพชรครั้งที่หนึ่งนะคุณจะได้เหรียญตาของอีเวนต์ทั้งสองอีเวนต์ที่เข้ามาพร้อมกันนะครับอ่าสองอีเวนต์ที่เข้ามาพร้อมกันตรงนี้ก็จะมีอีเวนต์ของ ซีรีส์ Vitory Gundam นะครับผมแล้วก็อีเวนต์ของ Co-op Unit ด้วยนั่นเองนะครับอ่ะต่อมานะครับกดเพชรครั้งที่สองอันนี้จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็กดเพชรครั้งที่สามนะครับสิ่งที่จะได้ก็คือว่าส่วนลดสี่สิบเม็ดนะครับผมแล้วก็ จะได้เหรียญตาอีเวนต์ทั้งสองอีเวนต์ ของซีรีส์ Vitory Gundam นะครับแล้วก็ Co-op Unit ตัวใหม่ด้วยนะครับผม อ่าและกดเพชรครั้งที่สี่นะครับคุณก็จะได้ไอเทมอุปกรณ์อัปเกรดในวงเล็บ skill นะครับผมเข้ามาให้เราด้วยนะ ครั้งที่สี่และครั้งที่ห้านะครับครั้งที่ห้าเนี่ยจะได้เหรียญตาอีเวนต์ทั้งสองอีเวนต์มาเช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะตรงนี้นะข้างล่างนะครับ นี่ผมจะให้ดูข้างล่างนะเขามีการระบุนะครับผมว่ามันจะมีอีเวนต์อะไรบ้างนะหนึ่งเลยก็คืออีเวนต์ Co-op Unit ภารกิจการฝึกอบรมนะครับที่เป็นอ่าปัจจุบัน มาพร้อมกับอีเวนต์ตัวนี้นั่นเองนะต่อมานะครับก็จะเป็นภารกิจอีเวนต์ภายใต้การโจมตีทางอากาศขั้นสูงนะครับเนี่ยเราจะได้เหรียญตาทั้งสองอีเวนต์ตัวนี้มานะครับผม ต่อมาสุดท้ายครั้งที่หกนะครับสิ่งที่คุณจะได้ก็คือจะได้เพชรอ่าส่วนลดของเพชรเนี่ยจะเหลือสี่สิบเม็ดนะครับครั้งที่หกนะและก็จะได้อุปกรณ์อัปเกรด skill นะครับผมอ่ามาให้ด้วยนั่นเองนะตู้นี้สูงสุดนะครับโปรโมชั่นมันจะอยู่ที่หกครั้งนะครับ ถัดมาเราก็มาดูหน้าตากันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเออหน้าตาของเหรียญตาหน้าตาของโปรโมชั่นในตู้นี้นั่นเองนะครับก็เป็นในลักษณะนี้นะคุณจะได้ตั๋วรางวัลในการกดแต่ละครั้งเนี่ยจะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยใบนะครับแล้วก็เหรียญตานะครับเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะนี้นะเลเวลสี่แบบนี้นะครับเอ่ออันนี้มันจะแยกอีเวนต์กันนะครับผมอันนึงเนี่ยจะเป็นอีเวนต์ของซีรีส์ Victory นะครับภายใต้การโจมตีทางอากาศขั้นสูงนะครับผมแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเหรียญของอ่าอีเวนต์ Co-op Unit ภารกิจการฝึกอบรมนั่นเองนะครับผมอ่าอันนี้เลเวลสี่นะแล้วก็ครั้งที่สามก็จะเป็นเลเวลห้านะครับแล้วก็ครั้งที่ห้าจะเป็นเลเวลหกนะสุดท้ายนะครับผมโปรโมชั่นสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ที่การกดครั้งที่หกนั่นเองนะก็คือจะได้ไอเทมอ่าอัพ skill นั่นเองนะครับผมอุปกรณ์อัปเกรด skill ของ Co-op Unit นะครับเออหลังจากนั้นก็คือจะไม่มีอะไรให้แล้วนะครับผมเนี่ยอ่าไม่มีอะไรให้แล้วนะมีแต่โปรโมชั่นลดเพชรเฉยๆนะครับ ถัดมาเรามาดูเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะครับผมเปอร์เซ็นต์ตู้นี้จะเป็นยังไงบ้างนะในกลุ่มปกตินะครับตัวที่หนึ่งถึงตัวที่สิบนะครับ Co-op Unit เนี่ยจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเกรดสีดาวจะอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะเอ่อพอเราเลื่อนลงมานะครับผมในหน้าตาของ Co-op Unit นะครับตัวใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะส่วนตัวเก่าจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็พอเราเลื่อนลงมาที่เกรดสี่ดาวนะครับอันนี้ไม่ต้องสนใจนะเพราะว่ามีแต่สี่ดาวเกลือเท่านั้นนะครับตัวดำก็หาเจอนะเออไอ้พวกนี้นะครับผมถัดมากลุ่มแน่นอนนะครับผมในกลุ่มแน่นอนก็จะเห็นค่อนข้างชัดนะเออเขาตัดมาให้อ่าเกรดสามดาวนะครับผมจะอยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็สี่ดาวเนี่ยจะอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับและ Co-op Unit จะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับผมพอเราเลื่อนลงมานะครับก็จะเป็นหน้าตาเหมือนกันนะครับผมรู้สึกว่าตู้นี้เหมือนเหมือนเขาจะอวยให้แบบถ้าหากว่าคุณไม่ได้ Co-op Unit คุณก็จัดไปเลยเอ่อเกรดสามดาวนะครับผมกลุ่มแน่นอนเนี่ยจะเป็นตัวที่สิบเอ็ดนะครับที่จะโผล่ออกมานั่นเองนะซึ่งก็บอกได้เลยว่ามีโอกาสสูงนะครับที่จะได้ Co-op Unit นะเพราะว่าเขาให้มาอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถัดมาเรามาดูหน้าตาของตั๋วรางวัลกันบ้างนะว่าตู้นี้มีอะไรนะครับผมก็มีอยู่เท่าที่เห็นนั่นแหละครับสี่อย่างแค่นี้นะครับผมเอ่อมีเอ่ออุปกรณ์อัปเกรดนะครับผมก็จะเป็นการโจมตีนะซึ่งพอ Co-op Unit นะครับเลเวลตันแล้วนะแล้วเราจะต้องการอัปเกรดเขานะครับผมถ้าเรากดในหัวข้อโจมตีเนี่ยมันก็จะสุ่มนะครับเอ่อสุ่มก็จะมีเรื่องของโจมตีลำแสงบีมโจมตีธาตุวัตถุหรือพลังทำลาย critical นะครับมันจะสุ่มอยู่สามอย่างนี้นะครับผมส่วน Defense นะครับผม Defense ก็จะมีเรื่อง เอช พี ป้องกันลำแสง beam แล้วก็ป้องกันธาตุวัตถุนั่นเองนะครับ ก็จะมี สาม อย่างให้เราอ่าลุ้นสุ่มกันนะครับผมเออแล้วก็ technical นะครับผมก็จะมีความแม่นยำอัตราการหลบหลีกแล้วก็ความว่องไวนะครับ ส่วน skill นะครับ อันนี้เราทราบกันดีอยู่แล้วเนาะก็จะเป็นเรื่องของท่าไม้ตาย skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับผมเออก็จะสุ่มอยู่ สอง ตัวนี้นะ ซึ่งไอเทมพวกนี้นะครับ มันจะมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่าเราสามารถจำกัดวงของมันได้นะว่าจะให้มันอัพอยู่ที่เท่าไหร่เออข้อดีของไอเทมพวกนี้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะจำกัดวงของมันได้นะครับ ผมว่าเอ่อจะให้มันไปงอกในส่วนไหนนะครับอ่าโอกาสที่มันจะตรงตามที่แบบเราอยากให้มันงอกอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีเปอร์เซ็นต์สูงนั่นเองนะครับ คำถามต่อมานะครับ ตู้นี้น่ากดหรือเปล่าก็บอกได้เลยนะครับ ผมว่าถ้าคุณสนใจแค่เรื่อง Co-op Unit ที่มันมี skill ใหม่นะ บอกได้เลยว่าน่ากดนะครับเออสำหรับตู้นี้นะก็คือเอ่อประเภทป้องกันเนี่ยมันจะมีอ่าท่าไม้ตายนะครับผมซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของ skill ใหม่นะฝ่าวิกฤตป้องกันนั่นเองนะครับถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในระยะเวลาแค่ ห้า วินะครับผมแต่ ห้า วิเนี่ยมันก็ช่วยได้เยอะนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นตัวกัน อี แซด นะอ่าตัวสายสนับสนุนตัวนี้นะครับผมมันก็จะอยู่ในขณะเริ่มต่อสู้เลยนะครับเออไม่ว่าคุณจะได้ตัวไหนนะก็ดีทั้งนั้นนะครับผมหรือว่าคุณจะไปหวังกับตัวอื่นก็ได้นะครับผมเอ่อ Co-op Unit ตัวอื่นๆที่เขาเคยออกมาแล้วอย่างเงี้ยมันก็ว้าวทั้งนั้นนะเออบอกได้เลยนะครับผมอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็จะมีความสามารถในการเพิ่มค่า status ให้นะครับผมถ้าเป็นตัวที่ไม่ได้อยู่ในอ่าตัวหน้าตู้ไม่ได้ใช่ไม่ใช่ Co-op ที่อยู่แบบ Pick Up นะครับไม่ใช่ Co-op Pick Up นะอ่าตัวที่ผมอยากได้นะครับใช้คำว่าอยากได้แล้วกันนะก็จะเป็นอ่า Army นะครับผมเออ Dark Army อะไรพวกนี้นะอ่าหรือว่าอ่า Denim Trainer นะครับผมอันนี้ก็น่าสนใจนะพิตตี้กายอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ลองไปชั่งใจกันดูนะเพราะว่าตอนนี้ Co-op Unit เริ่มออกมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับโอกาสที่จะได้เนี่ยมันก็จะมีสูงตามไปด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคนะ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เพื่อให้ผู้เล่นท่านอื่นได้มองเห็นด้วยนะขอให้มีความสุขกับเกมครับ